สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHOTOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงาน Lady Fight นะฮะกับตัวที่2ก็คือนามิของเรานั่นเองนี่จะเป็นหน้ากล่องนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะนี่ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะฮะ ตัวนามิจะแบ่งออกมาเป็น4ช่องนะฮะมีครึ่งบน ครึ่งล่างฐานแล้วก็กระบองนะฮะนี่4ช่องแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตัวครึ่งบนนะครับก็จะมาเป็นชุด ว่ายน้ำปกติของเขาเลย นะฮะผมเป็นสีส้มนะปกติมีรอย สักแล้วก็ล็อกโพสตัวนี้มีแต่จุด3เกาะแต่ว่าไม่มีตัวครอบเนอะ ไม่ได้มีทำพลาสติกใส่ครอบไว้ มีกำไลข้อมือนะฮะชุดก็จะประมาณนี้ นะฮะนี่ ชู ส่วนครึ่งล่างนะฮะก็จะเป็นกางเกงยีนตัวกางเกงจะไล่สีมีเฉดเงาตรงนี้ฮะมีเฟดของกางเกงอยู่ตรงข้างหน้านะฮะตามร่องตรงนี้นะครับจะลงรายละเอียดแบบแรงเงาสีเข้าไปด้วยตามพวกข้อพับของกางเกงทั้งหลายแหล่นะฮะ นี่ ชู นะฮะ แล้วก็ฐานนะครับก็จะเป็นฐานวงรีสีดำปกติ แบบนี้นี่ แล้วก็จะมีกระบองนะฮะนี่ ตัวสีจะเป็นสีเดียวกันนะฮะไม่ได้ไฮไลท์เท่าไหร่นี่ ชุบโอเค เดี๋ยวเรามาประกอบดูกันแล้วกันมา ตัวกระบองก็จะใส่ทะลุมือลงมาได้เลยนะฮะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตัวฐานจะเป็นรูเดียวเสียบลงไปนะ อึ๊บ ชู ถือว่าทำออกมาได้โอเคอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะตัวนามิอันนี้ นี่ รายละเอียดถือว่าดีเลยตัวนี้ อึ๊บเดี๋ยวเราหมุนให้ดูนะ นะฮะรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ทีนี้ความสูงผมวัดถึงมือแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าถึงกระบองมันจะดูสูงไป ตัวนี้นะฮะถึงมือตรงนี้นะฮะอยู่ที่21เซนนะครับ นี่ตรงนี้ถึงตรงนี้จะอยู่ที่21เซนก็คือมันถ้าเกิดขึ้นไปนี้ก็เกือบ30เลยนะ เนี่ย เท่ากระบองมันจะวัดความสูงไม่ค่อยได้เพราะว่ามันก็จะแบบปรับสั้นยาวแล้วแต่คนได้เลยเนาะแต่ถ้าถึงตรงนี้จะอยู่21เซนนะ โอเคนะคะอันนี้นี่อันนี้เราหมุนให้ดูอีกทีนึงนี่ อันนี้ก็จะเป็นงานของ One Piece นะฮะกับ Lady Fight ตัว นามิของเรานั่นเองถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันครับวันนี้เราก็เอามารีวิวกันที่ช่องของ OHHOTOYs ของเรานั่นเองนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ